ยุบยุบยุบอยู่เออรถสวยจัง เต็มไฟรอบเลยขอบคุณค่ะพี่อ้อมนะคะ
สวัสดีนะคะ แล้วแน่นอนไหม ถึงแล้วนะคะ นะคะแม่แม่จ๋า ดูนะคะวิ่งกันเต็มรถเลยนะคะวิ่งเต็มรถเลยนะคะนี่
ตัวเล็กวิ่งรอบรถเลยใช่ครับผมตัวเล็กวิ่งรอบรถ
อุ้ยหนักมากสิริเอาไปให้ย่าเร็วๆช็อปเนี่ย
ก่อนแซมมาถึง
<laughs> ว่างไม่กันไปไม่หรอ พี่เกิด
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ไปจิแกแค่สิคะ
<laughs> พี่พี่จ้ะ
เอาน้องตัวเล็ก
ลิเอาแน่ตวงเนี่ย
ตอนนี้กุ๊กกิ๊กนะคะ
จิโบยา
มารับนะคะ เออกว้างไหมจอนเนี่ย
คลั่ง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทั้งสี่ท่านนะคะคุณแม่สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูดูนะคะ
นะคะ วันนี้นะคะ น้องกุ๊กกิ๊กเนาะนะคะพ่อควานก็ได้ไปรับน้องกุ๊กกิ๊ก นะคะ ด้วยเนาะโอ้น้อง <laughs> พ่อควานน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ได้ไปรับนะคะ พี่นะคะ น้องธงชัยมาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ น้องธงชัยนะคะ ครอบครัวนะคะสิบสองนะคะ ชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ อืม หมานี่หมาเป็ดไหน หมาเป็ดนะคะ แล้วก็ช้างนะคะ สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่นุชนะคะแม่นุชจ๋านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องกุ๊กพ่อควานนะคะ ก็ไปรับน้องธงไทยมาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องธงไทยก็นะคะ ถึงบ้านนะคะ อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ดูวิ่งเล่นในรถนะคะ เด็กๆถึงแล้วกันแล้วดีใจดีใจมากๆค่ะค่ะนะคะแม่นุชจ๋านะคะนู่นนะคะ เล่นเต็มรถเลยนะคะ น้องธงไทยนะคะ เดินไปเดินมานะคะ วนนะคะ น่าจะอยากลงลงแล้วนะคะ อาจจะมองนะคะ มืดๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็ ทางนู้นนะคะ ก็เอาน้องช้างนะคะ พี่อะไรเนาะนะคะแม่ขวัญก็ไม่รู้เนาะนะคะ คุณนะคะช้างซีโดนะคะ ของนะคะ ครอบครัวนะคะ น้องธงไทยชื่ออะไรนะคะแม่ขวัญก็ไม่รู้นะคะเพิ่งนะคะ จะเอาลงนะคะ เอาลงทางนู้นนะคะ แต่ว่านะคะรถนี้ก็จะเป็นน้องธงไทยนะคะ แล้วก็รถข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นน้องม้านะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานก็นะคะ มารับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าควานเขียวนะคะ ก็ควานน้องกุ๊กกิ๊กนะคะพอควานน้องกุ๊กกิ๊กก็ไปรับน้องด้วยนะคะ ไปช่วยนะคะ รับน้องนะคะธงไทยกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
นะคะ
<laughs> มองเห็นไหมเนาะนะคะ เห็นแต่รถหรือเปล่านะคะแม่นุชจ๋า นู่นนะคะ เดินไปเดินมานะคะ มีแต่น้องนครทองเลยนะคะ เดินไปเดินมานะคะ บนรถนะคะ เดี๋ยว นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะ ถึงค่ำเลยใช่ค่ะแม่นุชจ๋าใช่นะคะ ถึงค่ำเลยนะคะ ตรงนี้น้องช้างชื่ออะไรเนาะนะคะแม่ขวัญก็ไม่รู้นะ นี่นะคะ จะมือหมอนะอ้อยอ้อยจะมือหมอเฮ้ เออ ฮะ
นครทอง
เอาบอกเอาบอก นี่นะคะ พี่นครทองนะคะลงจากรถได้แล้วนะคะแม่นุชจ๋า นะ <laughs> พี่นครทองลงจากรถได้แล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือกระไดนะขอพี่นะย้าตัวนั้นซื้อหยัง
ชบาแก้ว
นะคะเหลือนะคะ พี่ชบาแก้วนะคะที่ยังอยู่ในรถนะคะเน็ตแม่ควานดีหรือเปล่าเนาะนะคะอาจจะมองไม่เห็นนะคะคุณแม่จ๋า นะคะเหลือพี่ชบาแก้วกำลังลงนะคะ พี่นครสุดหล่อเสียวพี่นกเสียวพี่นกพะเก้าอ๋อนะคะแม่นุชจ๋าแม่นุช <laughs> รู้นะคะนู่นส่งเสียงเลยนะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะ นู่นนะคะพี่พี่ชบาแก้วก็กำลังลงจากรถนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงคิวของน้องนะคะธงไทยแล้วนะคะ <laughs> ก็จะนะคะน้องอยากลงแล้วนู่นนะคะเล่นบนรถเต็มเลยนะคะน้องน้องนะคะธงไทยนะคะ ก็ลงไปแล้วนะคะอาจจะมืดนะคะ อ้วนอยากลงแล้วใช่ค่ะแม่นุชจ๋านู่นนะคะเดินวนนะคะ เดินวนนะคะ <laughs> ดีใจจ้าน้องอันดาค่ะดีใจด้วยนะคะ ดีใจดีใจด้วยจ้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะค่ะนะคะ
นะคะเพราะว่าอยู่
นี่น้องธงชัยนะคะเดี๋ยวก็จะถึงคิวน้องแล้วนะคะน่าจะถึงคิวแล้วนะคะขี่รถไปแล้วนะคะรอดูน้องธงชัยนะคะ
นายกมาแล้วไม่ยกขับรถขับรถป้านกกับแม่นกนะคะน่าจะ
ลงนะคะ ลงว่า
เป็นเพนหลับครับผมเป็นเพนไม่รู้เรื่อง เป็นเพนหลับ ท่านนายกมาด้วย ท่านนายกไม่ได้มาครับแต่ท่านนายก
เดี๋ยวแม่ควาน ลงแล้วนะคะ พี่พี่หมอนักวาง พี่ชบาแก้วนะคะกับพี่ กับพี่ธงธงไทยนะคะไปแล้วเออพี่นครไทย <laughs> พี่นครทองนะคะแม่ขวัญก็พูดไปพูดมา ไปแล้วนะคะเข้าไปในบ้านนะคะตอนนี้น้องนะคะก็มีบ้านอยู่แล้วนะคะ รอแค่น้องนะคะฉัดเด็ดนะคะคือน้องที่น่ารักที่สุดนะคะ น้อง
ถึงจะมี
ธงไทยนะคะไปแล้วนะคะพอควันกำลังจะขึ้นไปรับน้องนะคะเดี๋ยวต้องเลื่อนรถไปลงตรงนั้นนะคะให้น้องลงนะคะ
เลย
นู่นอยู่นะคะอยู่บนรถเลยนะคะธงไทย
จะอ้วนด้วยค่ะคุณแม่ขาจะอ้วนนู่นคุณแม่จะอ้วนวิ่งวิ่งบนรถเต็มเลยวิ่งอยู่บนรถนะคะแม่เยาขาสวัสดีแม่เยาอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่เยาขา <laughs> สวัสดีนะคะคุณแม่เยาจ๋า น้องอ้วนยังวิ่งอยู่บนรถอยู่เลยนะคะคุณแม่ก็ตอนนี้กำลังจะพาน้องอ้วนนะคะ เดี๋ยวเราคิวต่อไปก็จะเป็นคิวน้องอ้วนนะคะได้ลงจากรถนะคะคุณแม่
รอ
อ๋อรอนะคะเพราะว่ามีคิวได้ลงออกรถเชือกนี้เชือกนี้
นู่นนะคะอยากลงจากรถแล้วนะคะน้องน้องธงไทยนะคะ
เลยนะคะ ตอนนี้มา
นู่นเดินเดินวนไปเดินวนมานะคะอยากลงแล้วนะคะ
มานี่โตมาจะส่งสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีก่อนไลฟ์
ดูข้างๆ
สวัสดีสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านนะคะกดแชร์ด้วยนะ
ว่าง คือกด
อ่า
คือคือ
ก็ดูกันกี่โมงแล้วเนาะ
คือเปิดดีทวิตเหรอ
ไม่ไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าทำข้าว
อืม เปิดละ เอามาหน่อยดิ
เอาเลย ตรงไทยอยากจะพักแล้วอ่า
เอาไม่การนั่นคือนึงอ่ะ
ต้องรอลุ้นว่าเราจะตกใจมาหรือเปล่านะเดี๋ยวน้องธงไทยก็จะไปลงแล้วนะ
กันบาเลย แต่ตะเล็บตะเล็บเหรอ ขี่รถ
อ้าวเหรอ
นายรถหน้าอยู่ นายรถหน้ารถรถเปียบนะ
พอไฟคือเตนอโดนะ
ตะเล็บอยู่ รถอย่างเท่เลย ได้เลยอ่าพี่ปุ๊กเปิดเทคได้เลยนะได้
ว่าไม่กันยวงก็พิมพ์ยวงแบบไร
อะไร
ไม่กันยวงก็พิมพ์ยวงแบบไรกันอันเนี้ย
เดี๋ยว
เออกันเดี๋ยวพิมพ์ก่อน
<laughs> น้องธงไทยก็ ถึงคิวน้องธงไทยแล้วนะคะคุณแม่คะถึงคิวน้องธงไทยกันแล้วนะคะคุณแม่ สวัสดีจ้าน้องอันดา <laughs> สวัสดีนะคะคุณแม่ค่ะสวัสดีนะคะ
มืดจะทำไม่มีไฟเลยค่ะพี่โกโก้ไม่มีไฟเลย บ้านเราไม่มีไฟถนนเด้อ บอกเด้อไม่มีไฟถนนนะคะบ้านเรา
นี่นะคะกำลังจะเปิดท้ายรถนะคะแม่แม่จ๋ากำลังจะเปิดท้ายรถนะคะ ดับเครื่องรถแล้วนะคะก็จะได้ให้น้องได้ลงจากรถแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวลูกขวัญให้นะคะ
มีสองคนไม่แน่ใจว่าเป็นคนไหน มีสองคนนะคะคนภาคในลานแสดงนะพี่ เอฟ ซี
สวัสดีนะคะ <laughs> นี่ก็น้องธงไทยได้ลงจากรถ แล้วนะคะกำลังจะได้ลงจากรถนะคะคุณแม่ค่ะ
ที่เดียวกันเลยค่ะจริงๆ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองท่านขอบคุณครับ
มาจากใต้ใช่ไหมคะกี่ชั่วโมงคะมาจากไหนสิริ
พัทยา
มาจากพัทยาค่ะคุณแม่ค่ะออกมา หัวเอว <laughs> มาจากพัทยานะคะคุณแม่ค่ะ
มาจากใต้มาจากใต้มีไหม ไม่ใช่นะคะคุณแม่จ๋าน้องนะคะก็นะคะมาจากพัทยานะคะมาจากพัทยานะคะก็เดินทางนะคะมามีชั่วโมง
ชอบไปรถจริงๆแต่ละคัน
ประมาณสิบชั่วโมงนะคะประมาณสิบชั่วโมงเลยนะคะคุณแม่จ๋าว่าง ให้ไปกอดกวยไหมนี่นะข้างไหน <laughs> อ๋อค่ะค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่จ๋า <coughs> ตอนนี้ก็นะคะรอคิวน้อง ธงไทยนะคะเข้ามาเอาลงลงลงจากรถนะคะ เห็นไหมเนาะนะคะไอเห็นแต่ไฟนะ เห็นแต่ตูดนะ เห็นแต่ตูดน้องธงไทยเลยนะคะ
เจ็ด กินเจ็ดแล้วกินพันหนึ่งเลย เนี่ยเนี่ย
น่าจะพาไป
โอ้อยู่ตรงนี้ดิ โอ้อะไรโอ้ตามหมู่บ้านน่ะ ดินนี่ถ้ามันมีตกตก
อ๋อ